เป็นคนไม่ชอบอวดนะ แล้วก็เป็นคนเก็บของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่า ของปลอมจ้า ปลอมทุกใบเลยจ้า ปลอมทุกใบเลย ปลอมจ้า ปลอม มีกี่ยี่ห้อวะ กูคงไม่ต้องถ่างหมดทุกใบหรอกนะ หลุย อันนี้หลุย หลุย หลุย นี่ Fendi อันนี้อะไรวะ Peekaboo Fendi ไม่โชว์กระเป๋านะ กูโชว์ใบ cer ละกันง่ายดี นี่ Prada กี่ใบวะ Dior กี่ใบ นี่ชาแนล อันนี้ก็ Peekaboo ชื่อกู ใบ cer ทั้งหลาย สารพัดใบ ไงดี กี่ใบเนาะ กี่ใบดีเนาะ เอาชาแนล กี่ใบว่าไม่ได้นับซ้อนๆกันเนี่ยอ่ะ กูคงไม่ต้องไปถ่ายขุมทรัพย์ให้มึงดูหรอกเนาะ แค่นี้ก็เป็นบุญตามึงแล้วอีเบี้ยว อีเบี้ยวมึงอ่ะรู้อยู่แก่ใจนะ อย่าเที่ยวใส่ร้ายคนอื่น รู้อยู่แก่ใจดีว่ากูเป็นยังไง ฮะ นี่ชาแนลนี่อะไรวะเนี่ยชาแนลชาแนลอ่ะชาแนลเข้าไปอ่ะ นามบัตร อ่ะ อันนี้หลุย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกูต้องมานั่งเก็บอีก นี่ Prada มีแค่นี้แหละนะคะ มีแค่นี้ละค่ะ ของปลอมค่ะ ของปลอมค่ะ ปลอมค่ะ ปลอมหมดเลยค่ะ ฮะ sample ของปลอมอีก2ใบก็แล้วกันนะจ๊ะ ปลอมจ้า ปลอมทุกใบเลยจ้า ปลอมจ้า เดี๋ยวนะ ปลอมค่ะมึง เดี๋ยวกูหาใบก่อน เบอร์อะไรวะ 008 008อ่ะ อ่ะ อ่ะ เทียบกัน อ่ะ ปลอมค่ะมึง ของกูปลอมทุกใบเลยค่ะ อีกใบหนึ่งอะ ของปลอมค่ะมึง หาก่อนนะ งัดขึ้นมา ไป ส่งกันเองแล้วกันนะ อ่ะ เบอร์อะไรวะ ไม่สามารถจกขึ้นมาได้อะ อ่ะเทียบ number อันนี้ก็ปลอมค่ะมึง ของกูนะปลอมทุกใบ ทางแล้วนะคะ โอ้ยมองไม่เห็นว่ะ ได้แค่นี้แหละ212จบนะใครจะไปเล่นหวยก็ได้นะจ๊ะ ก็ปลอมจ้า sample แค่นี้พอนะ จากกรณีนะคะที่กล่าวหาว่าอีฮองเฮาใช้กระเป๋าปลอมปลอมทุกใบนะ ปลอมทุกใบก็ได้ใบจริงใบเดียวก็แล้วกันเนอะ อ่ะ ใบอ่ะกูขี้เกียจไปขุดหาเพราะว่ามันเยอะมาก นะ ใครดูเป็นก็คือคนดูเป็นถ้าอย่าง กเรวราชเคยใช้แต่ของปลอมอย่างอีวันเพนน่ะก็คงดูไม่ออกหรอกนะจ๊ะแต่ก็จะถ่างให้คนที่เขาดูออกเขาดูก็แล้วกันเนาะ ดึงไม่ออกเว้ย เดี๋ยวกันนะอันนี้มันเป็นกระเป๋าที่เราซื้อต่างหากนะจ๊ะ เอาไว้ใส่ข้าวใส่ของกันไม่ให้กระเป๋ามันเป็นรอย ดึงออกมา ถ่างค่ะถ่างนะคะถ่างดูค่ะ อันนี้ด้วย แถมอันนี้เป็นอ c เซสซอรี่แถมมานะจ๊ะ ปลอมจ้าใบนี้ปลอมนะจ๊ะ ไงวะ ปลอมนะคะดูตะเข็บค่ะ ใครดูเป็นนะคะเศรษฐีจริงๆก็ดูเป็นแหละเนาะคนใช้ของจริงก็คงดูเป็นแหละเนาะมาถ่างดูกันเลยก็แล้วกัน ปลอมจ้าปลอมทุกใบเลยจ้า จริงใบเดียวใบนี้ก็ปลอม อย่าลืมนะอีเบี้ยวมึงเคยแชร์โพสต์ของกูลงไปในเฟซมึงนะ ไม่เอานะคะไม่ทำลืม นะ ปลอมจ้าปลอม กูไม่รู้ล่ะเขาดูกันจริงเขาดูกันยังไงแต่ถ้าเศรษฐีเขาดูก็คงดูออกแล้วมั้ง คนที่เขาเล่นเป็นน่ะ เนี่ยเห็นไหมถ้าเราไม่ลองมันก็จะเป็นรอยอย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชม คนดูตะเข็บเป็นก็ดูนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะก็ มาตามคำ เรียกร้องของคุณป้าหนิงนะคะว่าให้ทำคลิปกระเป๋า Hermès ใบนี้นะคะ ก็จะทำให้ดูนะคะ คือไม่ได้หยิบมานานมากละกล่องนี้จะอยู่ในตู้นะคะ นี่ตอนที่ไปซื้อเนี่ยอันเนี้ยซื้อมาหลายปีละน่าจะประมาณ6-7 ปีได้กระเป๋าใบนี้นะคะ นี่ซื้อมาก็จะมีอย่างนี้อย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นกระเป๋าใบนี้คราวที่แล้วอะที่ทำรีวิวที่บอกว่า accessory แถมเนี่ยไม่ใช่ไอแถมในที่เนี้ยหมายถึงว่าแถมให้ดูนะคะแต่จริงๆอะกระเป๋ามันไม่ได้แถมมาให้นะซื้อต่างหากนะคะอันเนี้ย accessory มันเนี่ยตัวเนี้ยก็น่าจะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ 30,000 กว่าบาทอะเกือบเกือบ 40,000อะตัวเนี้ยกล่องมันก็อันนี้นะคะ กล่องของเขา ส่วนผ้าผูกก็เหมือนกันผ้าผูกนี่ก็เป็นของ Hermès แท้เหมือนกันผ้าผูกเนี่ย จำได้ว่าซื้อใน Airport นะ แต่ Airport ที่ประเทศไหนจำไม่ได้ นะคะซื้อมาจำได้ว่าน่าจะประมาณเส้นละ 8,000 นะคู่หนึ่งก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนี่ถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ราคาประมาณนะคะ นี่กล่องก็จะอยู่นี่ นะคะกล่องเขา นะคะ อันนี้ซื้อเพราะว่ามีคนตอนนั้นน่ะสมัยนั้นน่ะมันยังมีพอหิ้วเข้ามาได้ไงอันนี้เขาหิ้วจากช็อปญี่ปุ่นเข้ามาอันนี้ข้างในก็เคยดูไปแล้วเนาะก็ไม่ต้องดูเนาะ ทำแบบเร่งรีบละกันดูว่าในกล่องเขามีอะไรบ้าง อันเนี้ยตอนที่ซื้ออ่ะก็คือเราก็ไปโอนกันที่เคาน์เตอร์ธนาคารเราไปนัดเจอกันในห้างแล้วก็ให้เขาหิ้วมาให้นะคะ ตอนซื้อจำได้ว่าประมาณเกือบเกือบ 500,000อ่ะประมาณ 460,000อ่ะ 460,000 นิดๆน่ะถ้าจำไม่ผิดนะก็ตีซะ 470,000 ละกันกล่องนี้เขาก็จะมีอันนี้มาให้ นะคะ แล้วก็ข้างในอ่ะมันจะเป็น อันนี้จำไม่ได้ว่าเป็นอะไร อ๋ออันนี้เป็นกุญแจเขา นี่นะคะกระเป๋าผ้า นี่จะมีอันเนี้ยคือเราไม่ได้สนใจไงเราก็ทิ้งมันไว้อยู่ในนี้แหละ แทบไม่เคยเปิดดูด้วยซ้ำเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อมาขายต่อเก็งกำไรหรือว่าอะไรเราซื้อมาใช้เราเป็นคนใช้เราไม่ได้เป็นแบบนักสะสมหรือว่าพวกที่แบบโอ้โหซื้อกัน เพื่อเอามาทำกำไรนะคะ มือเดียวมันหยิบไม่ได้ แป๊บนะ นี่นะคะเขาก็จะมีถุง แบบนี้นี่เขาจะเป็นช็อปญี่ปุ่น นะคะ เห็นไหม เราก็ไม่ค่อยรู้หรอกเพราะเราเป็นคนซื้อใช้เราไม่ได้ซื้อสะสมหรือว่าซื้ออะไรนะคะ อิเซตันชินจูกุ นี่ก็หิ้วมาจากญี่ปุ่น เพราะว่ากระเป๋า Hermès พวกนี้ในช็อปไทยอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปแล้วซื้อออกมาได้นะมันจะต้องเป็นเหมือนกับว่าเป็นสมาชิกเขาที่แบบว่าสั่งซื้อเป็นประจำซื้อสินค้าของ Hermès หลายๆชิ้นเป็นเวลาต่อเนื่องกันเขาถึง จะสามารถมีเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า มีคิวให้เราออเดอร์ได้ นะคะในช็อปไทยก็ไม่ได้ซื้อง่ายๆนะเอาไว้อย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยใส่ นะคะก็เลยคน สมัยนั้นน่ะก็เลยต้องแบบว่าเขาก็จะนิยมให้คนไปหิ้วกันเข้ามา แล้วเราก็มาซื้อต่อเขา ค่ะตามนี้เนาะ แท้ไม่แท้ไม่รู้แหละ <laughs> แต่จ่ายไปเกือบครึ่งล้านน่ะ เนี่ยนะคะรวมอ c เซสซอรี่เขาด้วย รวมผ้าผูกด้วยก็ หลายอยู่นะ ตีสักครึ่งล้านเถอะเนาะ โอเคนะคะ